เครื่องนี้จะมา recheck ก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้านะครับ อันนี้จะเป็นเซตหม้อคั่วสแตนเลสสองใบเอาไว้ เป็นหม้อสำรองหรือว่าไว้สลับคั่วเวลาออกหน้างานได้เป็น หม้อ สำรองอีกทีนึง มาดูความเรียบร้อยโดยรอบของงานประกอบก่อนครับ พลาสติกกระดาษต่างๆแกะออกได้หมดเลยครับ มาดูการทำงานของมอเตอร์ มอเตอร์ทำงานได้สองระบบครับ ไฟบ้านเสียบโดยตรงได้เลยปลั๊กสีดำเส้นนี้ ตัวนี้ ส่วนแบตเตอรี่มีใส่พ่วงชุดนี้ให้ครับ แดงขั้วบวกดำขั้วลบ เวลาไปคีบกับแบตเตอรี่ก็คือตามขั้วตามสีครับ ห้ามสลับขั้วเด็ดขาดแบตเตอรี่ ถ้าเสียบผิดขั้วสลับขั้วช็อตทันที เวลาใช้แบตเตอรี่ก็ต้อง ระวังนิดนึงครับ ใช้ได้ตั้งแต่แบตมอเตอร์ไซค์ลูกเล็กขึ้นไปครับผม การทำงานเคาะมาขวามือฝั่งนี้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ตัวนี้ เลือกระบบไฟบ้าน มาร์กการกวนรอบที่เหมาะสมจุดสีแดง ใบพัดสแตนเลสตัวนิ่งครับ ตรงกลางคือปิด เคาะมาฝั่งนี้ทำงานด้วยแบตเตอรี่ครับ มอเตอร์สามารถปรับความเร็วได้ โอเค การล้างทำความสะอาดถอดสลักตัวนี้ออกครับ ดึงออกได้เลย แล้วก็แยกชุดมอเตอร์ออก มอเตอร์ตัวนี้เช็ดทำความสะอาดธรรมดาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ ห้ามล้างน้ำครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟรับกันให้หนึ่งปี มีปัญหาอะไรส่งมาเคลมได้เลยครับ ส่วนที่เหลือทั้งชุดหลังจากแยกมอเตอร์แล้วล้างน้ำได้เลย ในคลิปที่ส่งให้ก็จะมีวิธีการ ล้างให้ดูครับ หัวแก๊สต้องสะอาดตลอด ถ้าเปื้อนหรือสกปรกจะทำให้ความแรงไฟลดลงได้ หัวแก๊สสแตนเลส อ่า ตัวนี้เป็นแผ่นปิด ปิดสนิทครับ ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุดนะครับ ตรงนี้ เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้าย มือเราไปโดนได้เห็นไหมครับ ก่อนใช้งานเช็คนิดนึง เปิดให้สุด ใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำ ในคลิปที่ส่งให้ก็จะมีบอกเหมือนกันว่าแรงดันต่ำกับแรงดันสูงต่างกันยังไง ก่อนใช้งานสังเกตนิดนึงนะครับ ห้ามใช้แรงดันสูงเด็ดขาดใช้ไม่ได้เลย ไฟที่ได้จะต้องเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ โอเค กรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุด สีแก๊สจะเปลี่ยนจะเป็นไฟลอยแบบนี้ครับ สังเกตง่ายๆ ถ้าไฟลอยแบบนี้ใช้งานไม่ได้ครับ คั่วไปก็เสียเปล่าๆ คั่วไหม้ เซตให้เป็นไฟสีฟ้าแบบนี้ก่อน ความแรงไฟในการใช้นะครับ ไฟต้องแรงเต็มก้นหม้อ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ ไฟอ่อนไหม้ครับ ไฟแรงเต็มก้นหม้อ โอเคครับ